สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสามให้ สำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์นะครับ ซึ่งบอกไว้เลยถ้าใครรู้วิธีลงทะเบียนก่อน จะได้เปรียบเลยทีเดียวครับผมเพราะว่า พอถึงวันลงทะเบียนจริงๆ จะมีคนมารอลงทะเบียนเป็นจำนวนมากถ้าช้าสิทธิ์คงเต็มเร็ว เหมือนที่ที่ผ่านมาแน่นอนครับผม ซึ่งโครงการคนละครึ่งเฟสสามนี้เขาจะเปิดให้ลงทะเบียนได้ ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับ หรือพรุ่งนี้นี่เอง อ่าเขาก็จะเปิดให้เริ่มลงทะเบียนได้ในเวลา หกโมงเช้าถึง สี่ทุ่มของทุกๆวันนะครับ จนกว่าจะครบกำหนด สามสิบเอ็ด ล้านคนนะครับผม ก็ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการลงทะเบียนก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มือใหม่อย่างผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็ จะขอบคุณมากๆนะครับผม อ่าก็มาเริ่มทำกันเลยครับผม ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับ ก็เตรียมบัตรประชาชนไว้ด้วยนะครับผม ให้เราเลื่อนไปหาคำว่า Google ครับผม แอป Google ของเราที่มีในโทรศัพท์นะครับ อ่าพอเราเข้ามาในหน้า Google ปุ๊บ ก็ให้เราพิมพ์ค้นหาคำว่า คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับ อ่าครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปครับ อ่านี่ครับคนละครึ่ง ดอท คอม ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ให้เราเลือก แต่ละเว็บ ซึ่งมีเยอะมากครับผม เราจะเลือกเอาเว็บไหนก็ได้ ที่มันมีคำว่าคนละครึ่ง แต่วันนี้ผมจะเลือกตัวนี้ครับผม อันที่สีเขียวๆนี้นะครับ ลงทะเบียนคนละครึ่ง อ่า แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ อ่า พอกดเข้าไปปั๊บ มันก็จะมี รายละเอียดต่างๆให้เราอ่านครับ เราก็เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นครับ อ่า ที่ผมไอ้วงสีแดงไว้นะครับ ที่ว่า ดับเบิลยู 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 คนละครึ่ง ดอท คอม เรากดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปเลยครับ อ้าวยังไม่ไป นี่นะครับ ก็กดเข้าไปเลยครับ อ่า พอกดเข้าไปปั๊บ มันก็จะขึ้นมาหน้าแบบนี้นะครับผม มันก็จะ ให้เราดูว่า สิทธิ์ของเหลืออยู่เท่าไหร่ ให้เรากดไปที่สำหรับประชาชนนะครับ แล้วก็กดไปที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้เลยนะครับผม อ่า กดเข้าไปเลยครับ อ่า พอกดเข้ามาปั๊บ มันก็จะขึ้นมาหน้าแบบนี้ครับผม อ่า มันก็จะเป็นหลักเกณฑ์ต่างๆ เงื่อนไขต่างๆ ที่เรา อ่านแล้ว พอเข้าใจโดยประมาณให้เราไปกดยินยอมได้เลยนะครับผม แล้วก็กดไปที่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเล็กๆ มันจะเป็นเครื่องหมายถูกต้อง อ่า พอเรากดเข้าไปแล้วก็ กดเข้าไปที่คำว่ายืนยันเลยนะครับผม ให้เรากดไปที่ยืนยันนะครับ อ่าพอเรากดเข้าไปที่ยืนยันปั๊บมันก็จะขึ้นหน้ามาแบบนี้ครับมันก็จะเป็นช่องต่างๆ ให้เรา เพื่อให้เราใส่ข้อมูลส่วนตัวของเราครับเราก็เตรียมบัตรประชาชนของเราขึ้นมาครับผม ก็ ช่องแรกก็จะเป็นคำนำหน้าครับผมจะใส่คำว่า นายหรือนางก็ได้ครับผม อ่าเราก็ใส่เข้าไปแล้วช่องที่สองครับถัดมา เขาจะให้เรา ใส่ชื่อของเราลงไปครับผมเราก็พิมพ์ชื่อของเราเข้าไปครับ อ่าอันนี้อาจจะช้าหน่อยนะครับผม ก็พิมพ์เข้าไปเลยครับว่าเราชื่ออะไร อ่าช่องถัดมาครับ อันนี้เป็นช่องสำหรับใส่นามสกุลนะครับผม แล้วก็ กรอกนามสกุลของเราลงไปครับผม กรอกไปเลยครับ อาอาจจะช้านิดนึงครับผมนามสกุลยาวไปนิดหน่อย อ่า พอเราใส่นามสกุลเสร็จปั๊บอ่าช่องถัดมาครับผมเป็นช่องที่ต้องใส่ อ่าเลขบัตรประชาชนนะครับผม ก็ พิมพ์กรอกเข้าไปให้ครบ สิบสาม หลักนะครับผมบัตรประชาชนของเรา ใส่ไปเลยนะครับ อ่า พอเราใส่ครบ สิบสาม หลักแล้วอ่าช่องถัดมาครับ เป็นช่องที่ต้องใส่อ่าอันนี้เป็นหลังบัตรประชาชนนะครับผม ซึ่งหลังบัตรประชาชนมันจะมีภาษาอังกฤษอยู่สองตัวแล้วก็ถัดไปมันจะเป็นตัวเลขนะครับผมก็ ใส่ให้ครบถ้วนนะครับผม อ่าพอเราใส่ครบเสร็จ อ่าถัดมาครับ ให้เราใส่วันเดือนปีเกิดของเราตามที่ขึ้นอยู่กับบัตรประชาชนของเรานะครับผม อ่าส่วนสำหรับ ใครนะครับที่ไม่มีปีเกิดหรือวันที่เกิด อันนี้สำคัญมากครับผมที่มีหลายท่านที่ยังไม่รู้ หรือที่เคยลงทะเบียนก่อนหน้านี้แล้วแต่มันไม่ได้เพราะว่า วันเดือนปีเกิดมันไม่ตรงกับฐานข้อมูลของรัฐบาล อ่าเพราะว่าบางคนอาจจะจำปีเกิดเดือนเกิดไม่ได้ เพราะว่าเวลาเราไปทำบัตรประชาชนเขาอาจจะถามหาวันที่ เกิดเดือนเกิดของเราเราอาจจะให้ ข้อมูลเท็จไปนะครับผมมันก็เลย ไม่มีในฐานข้อมูลของรัฐบาลมันก็เลยทำให้เรา เกิดปัญหานี้ขึ้นมาคือเราไม่สามารถจะทำ หรือร่วมรายการอะไรได้กับ ทางโครงการของรัฐบาลได้เลยนะครับผม อ่านี่ครับให้เรา สังเกตสามข้อนี้นะครับผม ใครที่มีวันเดือนปีเกิดตามบัตรก็กดเข้าไปเลือกอันแรกได้เลยนะครับผม อ่าส่วนท่านใดที่มีแต่เดือนและปี ก็กดเข้าไปอันที่สองนะครับ และท่านใดที่มีแต่ปีเกิดก็กดเข้าไปที่อันที่สามนะครับ เราก็ใส่แค่อ่า ปีเกิดของเราไปนะครับผม แต่ถ้า ใครที่กดเข้าไปอันแรกที่มีวันเดือนปีเกิดแต่มันบอกว่าไม่พบฐานข้อมูล อ่าให้ลองเลือกอันที่สองกับอันที่สามนะครับผมเผื่อมันจะ ได้นะครับผม อ่าพอเรากรอกข้อมูลอ่าครบแล้วให้ลงไปที่ช่องถัดไปได้เลยครับผม ซึ่งเป็นช่องที่ต้องใส่หมายเลขโทรศัพท์ เข้าไปนะครับผมเพื่อเขาจะได้ส่ง หมายเลข โอ ที พี มาที่เครื่องของเรานะครับ พอเรากรอกหมายเลขโทรศัพท์ของเราครบแล้ว มันก็จะขึ้นให้เราดูรายละเอียดอีกครั้งว่าเรา กรอกข้อมูลครบถ้วนหรือไม่หรือยัง อพอเราแน่ใจว่าเราใส่ข้อมูลครบแล้ว ให้เรากดไปที่ยืนยันได้เลยนะครับผม อพอเรากดไปที่ยืนยันปุ๊บมันจะขึ้นหน้าแบบนี้ครับผมมันจะเป็นช่องที่ให้เราใส่รหัส โอ ที พี หก หลักซึ่งมันจะส่งมาตามที่หมายเลขโทรศัพท์ที่เรา ใส่ไปก่อนหน้านี้นะครับผมก็รอแป๊บเดียวเองนะครับผมอ่ามาแล้วเราก็ กดใส่เข้าไปเลยนะครับผมหกหลัก อ่าพอครบเราก็กดไปที่ ยืนยันรหัส โอ ที พี ได้เลยนะครับผมอันนี้ก็คือระบบได้รับข้อมูลลงทะเบียนแล้ว ให้เรารอ เอส เอ็ม เอส สามวันนะครับผมแต่จริงๆมันไม่ถึงครับผมยี่สิบสี่ชั่วโมงก็น่าจะได้ ซึ่งถ้าเราผ่านการตรวจสอบแล้ว เอส เอ็ม เอส มันจะส่งมาบอกเราว่าเราได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่ง เฟสสามแล้วให้เรา ไปยืนยันตัวตน ในแอปเป๋าตังได้ต่อได้เลยนะครับผม ส่วนแอปเป๋าตังเราสามารถไปโหลดได้ที่แอป Play Store ได้เลยนะครับ ก็แค่นี้นะครับผมง่ายๆสำหรับวิธีการลงทะเบียนคนละครึ่ง เฟสสามนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะสามารถลงทะเบียนกันได้สำเร็จนะครับ ยิ่งยุคนี้แล้วใครๆก็อยากได้กันใช่ไหมครับเงินฟรี ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม มือใหม่หัดอัดคลิปผิดถูกประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อๆไปก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมกับช่อง เค โอ บี Channel สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผม